แบบไอ้ที่เราเล่นกันตอนนั้นอะตอนช่วง
อันนี้อะนะ
สนุกดีชอบ
เดี่ยวกันไหม
กดเลย
เดี่ยวกันไหม
ไม่
อ้าว
อ้าวมาดิ
อ่า เอาจริงดิ
อัดคลิปไว้ละจะอัดคลิปไว้ละ
อัดอยู่
อัดคลิปไว้ละฮะ
<laughs> โห ตัวอะไรดี
ต้องตัวนี้เลยล่ะตัวเปิดประโยชน์เยอะ เอ้ยมันต้องเล่นด้วยแท้ง นี่แหละพร้อมแล้วกดเลย
ยังยังไม่กด
ไม่กดหรอกไม่
เอิ่ม ตัวนี้ดีไหม
อันนี้อ่ะคืออะไรอ่ะ
เลือกไอเทมแล้วก็ท่า อันนี้
เนี่ย เอาตัวอะไรดีนะ
กับอันนี้แล้วกัน โอเค ใบให้ไหม
ได้เด็ก
ตัวนี้ เป็นตัวที่ สามในหนึ่ง
ไม่เหลือ คืออะไรวะ
เนี่ยสามในหนึ่ง
อ๋อ
แยกร่างได้สามตัว
ไอ้กลัวค่ะกลัวกลัวทำไม
วินโหลดช้าจัง
เขาโคตรแรงเลยอะครับ
<laughs>
อาบเลยมันสีสีนะไม่สู้กันเอง จะไม่ชอบสู้กันเอง ไม่รู้ดิ ก็มาดิครับใครกลัวครับ นะ แน่นอน ตามก่อนเลยหนึ่ง
อยากใช้แผนคอมโบสวรรค์อีกอะ
เออก็ แต่ปันปันกับฟูไม่ว่างไง
อ่า
รู้เป็นของขวัญ
เฮ้ย ได้ของขวัญ
ขึ้นบน
ไปหยิบก่อน
ขึ้นบนหรือลงล่าง
ไม่รู้ไม่บอก
คืออะไรอ่ะ อ้าวมันคืออะไรอ่ะ วะงง อยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย
เอาเอา
โห เด้งอย่างไว First go
โอ้รีบจังเราอ่ะ อยู่ไหนมาของขวัญดิ
เฮ้ย วินอยู่ไกลๆอ๋อไม่ได้ของขวัญน่ะ
ไปไหนจ๊ะ เด้งกระเด้งกระเด้ง
เออตายไหม
กระเด้งอีกอะ
โอ้ยตายไหม ตาย
ครับรออะไร
อ่า เอานิ้วโป้งไป <laughs> เอาไม่มาดูอ่ะ
ดูสิครับรออะไร ถึงคุณไปตรงนั้นคุณก็ไม่มีแต้มอยู่แล้ว
โหยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ
เตะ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 โอ้ยเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
อ้าตายอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยของขวัญ เกิดสักทีสิโอ้ยไม่นะ
นี่ไปแล้วจ้า
เออ
โอ้ โอ้ยอยากแกล้งผู้หญิงอ่ะมันแบบมันดูไม่ดี อุ้ยเรามีฟูสโตนอยู่ ตีตีไปเลยเดี๋ยวรอละ จริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ตีตัวกลางเลย มาแล้วจ้า รอรัดเปล่า
ใช่ใช่
โอ้รอรัดอ่ะทำไมทำกันอย่างนี้ อ๋ออันติก็ว่าอีกอ่ะนี่เป็นมิสโนบอลติอันติโอ้เรียบร้อย
เฮ้ย
ไม่มันเก็บไปแล้วโอ้เลยเลยอะเลยเลยอะเลย เรียบร้อยฮะไม่มีอะไรสู้เลย
อ่ะ
อืม ตายเถอะรีบเกินแล้วมันชุบห้าสิบแต้มแล้วไป
สโมกไป
โอ้ไม่มาเลย โอ้ย เตียน เตียนเตียน
เออวินวิ่งตามอ่ะ
ไม่เบา
โอ้โห
ไอ้
ตายไปสี่รอบแล้ว
ปา โอ้เขาได้ตั้งห้าสิบแต้มอย่างที่สิบแต้ม เอาเอาฮะโอ๊ย เดี๋ยวชูแล้วนะ เดี๋ยวสโนว์บอลไปแหม
<laughs> อ่า
นี่พังตัวไหนตัวจริงเนี่ย ปั๊บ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  หนีก่อน
เฮ้ยอู
โอ้ เรียบร้อยฮะ
เฮ้ยได้ snowball อ้าว ยอมแพ้แล้วเหรอ
เรายอมแพ้ละ สู้ไม่ได้
<laughs>
เอามาสิ skill ไปเล่นกันเป็นทีมเลย
ได้ได้
แต่ว่าเราแบบเราเลือกเราผิดแล้ว
เขาโดนฆ่าไปสี่รอบ
เฮ้ยเรากดผิดอันไหมเนี่ย